Hydrolyzed คอลลาเจนไตรเปปไทด์ สารสกัดจากเปลือกองุ่น เรสเวราทอล เซรามายจากข้าวญี่ปุ่น สารสกัดจากส้มสีเลือดประเทศอิตาลี สารสกัดจากเมลอนสายพันธุ์ฝรั่งเศส ทับทิมสเปน สารสกัดจากส้มซัตสึมะจากประเทศญี่ปุ่น Peach Powder สารสกัดจากผลกุหลาบป่า เราคัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียมที่มีงานวิจัยทางคลินิกและได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลกมากถึง สามสิบหก ชนิดมารวบรวมไว้ในบูมเพื่อส่งต่อคุณประโยชน์สำคัญในการบำรุงผิว ผมและเล็บของคุณให้แข็งแรงสวยงาม แลดูมีสุขภาพดีจากภายในเปล่งประกายสู่ภายนอก บูมได้นำเสนอสารอาหารเหล่านี้ในรูปของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบผงชงดื่มที่ให้กลิ่นหอมละมุนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว พร้อมด้วยรสสัมผัสที่ยอดเยี่ยม หวานอมเปรี้ยวแบบผลไม้ตามธรรมชาติ เพื่อให้ทุกวันของคุณเป็นวันที่พร้อมเปล่งประกาย บูม เพราะความสวยที่แท้จริงต้องออกมาจากข้างใน